ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทย
นายชยชัย แสงอินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เปิดตลาดร่องสวนยายแพง แหล่งของดีวิถีพอเพียง ซึ่งเป็นตลาดชุมชนรูปแบบใหม่ เปิดให้บริการทุกวันเสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ตลาดนี้ได้รับความร่วมมือมาจากอบต.บางคนทียายแพง นำโดยนางสาวเรณู เล็กนิมิตร นายกอบต.และชาวชุมชนในพื้นที่ ภายในตลาดมีสินค้าและอาหารพื้นถิ่น ที่ชาวบ้านนำมาจำหน่ายในราคาเริ่มต้นเพียง 10 บาท อาทิสลัดโล ผักปลอดสาร ข้าวเหนียวส้มตำ กล้วยทอด ลูกชิ้นปิ้ง ทับทิมกรอบ ข้าวโพดย่าง ข้าวต้มมัด หอยทอด พิซซ่า และกะหรี่ปั๊บ รวมถึงร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งจำนวนมาก ไฮไลท์ของตลาดก็คือกุ้งแม่น้ำธรรมชาติจากชมรมคนตกกุ้งยายแพง สดใหม่จากลำคลอง ขนาด 5-10 ตัวต่อ 1 กิโลกรัม ราคา 450-600 บาท พร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดรสจัดจ้านอร่อยจริงๆ หลังเปิดตลาดท่านผู้ว่าร่วมพายเรือแท็กซี่โบราณในร่องสวน ซึ่งเปิดให้บริการให้นักท่องเที่ยว ถ่ายภาพและทดลองพายร่วมกับชาวบ้าน สร้างบรรยากาศท่องเที่ยวแบบวิถีชุมชนอย่างอบอุ่น นักท่องเที่ยวที่มาชิมช็อปก็จะได้รับมะพร้าวน้ำหอมฟรีคนละ1ลูก จนถึงช่วงปีใหม่ ในอนาคตอบต.ก็ตั้งเป้าว่าจะพัฒนาตลาดสู่กรีนมาร์เก็ต ส่งเสริมการค้าควบคู่การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยใช้พาหนะจากพืชท้องถิ่น 100%
ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทย กับดิฉันเบญจมาศ อักษรวิทย์